แล้วนี่เป็นทางขึ้นครับ ทางขึ้นสกายวอล์กนะครับ เรามาช่วงนี้โชคดีมากครับ คนไม่เยอะนะครับ อันนี้ พระพรหมสี่มือ นี่เป็นพระศิวะนะครับ พระอิศวรกับพระศิวะ กรุณาถอดรองเท้านะครับ มันจะร้อนไหมเนี่ย โอ้เป็นหินอ่อนครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ ไม่ร้อนครับ เป็นหินอ่อนเย็นเฉยเลยฮะ ผมตอนแรกก็นึกว่าจะร้อนนะครับ ขึ้นมาแล้วจะเป็น สุดยอดเลยครับ มีพระพุทธรูปสี่องค์สี่ปางนะครับ ขนาดใหญ่ โอ้สวยงามอลังการมากครับ ครูบาชาวปี มีบทสวดครูบาชาวปีนะครับ องค์สีทองนี่ครับเป็น ครูบา เจ้าศรีวิชัย สิริวัชโยนะครับ วัดแสงแก้วโพธิญาณ ยายเหรอ ครูบา กายวอล์กครับ คนละสี่สิบบาท ลาน ครูบาครับ นี่มีดอกไม้สวย ไม่รู้ถ่ายกลางวันจะย้อนแสงหรือเปล่านะครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยสิริ วิชโยวัดแสงแก้วโพธิญาณ เป็นทองคำทั้งองค์นะครับ เป็นทอง ทองเคลือบด้วยสีทองนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ หน้าตักน่าจะประมาณ สิบเมตรได้นะครับสิบห้าเมตรได้ พอเราซื้อตั๋วแล้วเขาจะมีถุงเท้าให้ ขึ้นสกายวอล์กนะครับถุงเท้า สวมถุงเท้าผ้าสวมเข้าไปเลย กันความร้อน เหลือกันอาจจะเป็นไฟฟ้าสถิตเออเสียวอะไรล่ะ นี่นะครับ เป็นพระแสงแก้วโพธิญาณ องค์ใหญ่มากนะครับแล้วก็สกายวอล์ก นี่สวยนะครับ เราแค่ไม่มองข้างล่างนะครับ <laughs> เป็นสกายวอล์กวัดแสงแก้ว เดินปุ๊บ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  เหี่ยวเหี่ยเหี่ยวใครมาเหี่ยววะนี่ <laughs> เฮ้อตัวนี้ไปมองกัน <laughs> ขาสั้นกัน <laughs> เดินสบายแล้วเดินไปเลยฮะ ความรู้สึกเหมือนเราเดินบนอากาศสกายวอล์ก ไปเลย ก็ไม่น่ากลัว เท่าไหร่นะครับ อย่าไปมองข้างล่างนะครับ <laughs> อาจจะขาสั่นได้ครับ นี่ครับใสเลยนะครับ เรายืนบนหัวนักท่องเที่ยวชาวจีนอยู่ครับตอนนี้
ไปบ่ต้อง
เฮ้ยเสียว <laughs> เสียวด้วยวะ
อ้วนมาต้องไปแล้ว
แต่ว่ากล้าไปก็ เสียวครับกลัวกระจกแตกไม่ใช่แล้วความรู้สึกเราคือเรากลัวกระจกแตก เสียว เสียวมากครับ คนถ่ายรูปเขาดิ ถ้าเรามองเลยกลัวนะครับสกายวอล์ก ให้ความรู้สึกน่ากลัวครับ เขาบอกว่าอย่ามองครับให้เดินอย่างเดียวครับ มันเสียวมากครับสกายวอล์ก เดินอย่างเดียวครับ แล้วก็จับราวไปหน่อยครับเพราะเราก็เสียวอยู่ครับเป็นครั้งแรกครับที่เราเดินสกายวอล์กครับกระจกใสแบบนี้ครับ น่ากลัวมากครับมาดูความสูงมันครับ เพราะมันกระจกใสเราก็กลัวครับ กลัวครับบางคนถ้าถ้ามองจะขาสั่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเดินอย่างเดียวเราจะ เดินอย่างเดียวแล้วมั่นใจว่ากระจกเขาแข็งแรงนะครับเราก็เดินอย่างเดียว มีบางคนไม่กล้ามานะครับ <laughs> โอ้ไม่มีใครถ่ายรูปให้เลย ครับอยู่บนสกายวอล์กวัดแสงแก้วโพธิญาณครับ ตากล้องไม่กล้าขึ้นมาครับโอ้ ชวนกลับอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ขึ้นมากะสูงดีนะ โอ้อย่างวะกวนยังวะ ตายแล้ว ตัวก็จะมองกะ มีคนไม่กล้าขึ้นครับหนึ่งอัตราครับ โอ้นี่สูงมาก คนไม่กล้าขึ้นครับคนไม่กล้าขึ้น ไอวอล์กวัดแสงแก้วครับผม น่ากลัวมากครับ มีคนไม่กล้าขึ้นหนึ่งอัตรา สกายวอล์กครับพี่คนสวยคนนั้นเป็นคนถ่ายรูปให้ เดินบนฟ้าครับเห็นไหม